สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 29 กันยายน 65 เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 8 ตัวรองก็คือ 2 กับ 6 นะคะ ก็ 02 04 06 08 เพื่อนๆก็ไล่ 0 มาเลยนะ 80 81 82 86 88 จับคู่ก็ 02 20 04 40 06 60 08 80 เนาะ 82 28 268 582 820 แล้วก็ 260 เนอะ หรือจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ3ตัวนี่นะ ต่อไปบ่าย 8 กับ 6 3 กับ 1 80 81 83 86 60 61 63 68 จับคู่ก็ 81 18 13 31 16 61 68 86 นะ เช้ากับบ่ายต่างกันแค่ 1 กับ 3 0 กับ 2 เนอะเลขตัวเดียวกันนะ 38 16 368 361 618 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อจับคู่ซื้อกันเลขต่างกันแค่2ตัวนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ